ขณะที่หาลี่กำลังฝึกวิชาอาวุธบินอยู่นั้นก็ถูกโจมตีโดยคมดาบวายุสลาตันร่วงตกลงมาร่างกระแทกพื้นอาวุธที่ว่านั่นเป็นของลู่หวินเฟิงเหตุที่ตามราวีหาลี่ก็เพราะว่าเขาอยากได้เม็ดยาจู้จีแล้วลู่หวินเฟิงก็ใช้คมดาบวายุสลาตันอีกครั้งหาลี่ก็หลบได้จากนั้นเขาก็ปล่อยลูกไฟใส่ลู่หวินเฟิงก็หลบได้เช่นกันเขาก็แทกหาลี่จนกระเด็นไปชนกับต้นไม้จากนั้นก็เตรียมคมดาบวายุสลาตันพุ่งไปหาหาลี่ หาลี่จวนตัวยกแขนขึ้นป้องกันแต่ก็ได้อาจารย์อาอูมาช่วยเอาไว้หยุดพอแค่นี้แหละแต่ลู่หวินเฟิงไม่ฟังเขาพุ่งจะเข้าไปโจมตีหาลี่ทำให้อาจารย์อูต้องหยุดเขาไว้อาจารย์เตรียมที่จะสั่งสอนลูกศิษย์คนนี้แต่ว่าอาจารย์ของลูกศิษย์คนนี้ก็มาถึงอาจารย์เย่ผู้นี้เป็นศิษย์พี่ของอาจารย์อูเขาไม่ฟังศิษย์น้องอ้างว่าโลกของผู้บำเพ็ญเพียรต้องอาศัยหลักการหลักการที่ว่าก็คือพละกำลังยาจู้จีควรเป็นของคนที่มีความสามารถ อาจารย์เย่ถึงกับขู่ว่าจะท้าประลองกับอาจารย์อาอูเลยทีเดียวอาจารย์อาอูถึงกับหงอเรื่องนี้อาจารย์เย่จะจัดการเองโดยวิธีประนีประนอม อาจารย์เย่บังคับให้หาลี่แลกยาเม็ดจู้จี้กับศิลาวิญญาณและยาสมุนไพรหาลี่ไม่มีทางเลือกอื่นจึงยอมแลกแต่โดยดี เช้าวันรุ่งขึ้นหาลี่บินตรงมาที่จวนของเจ้าสำนักเพื่อมาฟ้องถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานแต่หาลี่ก็ไม่ได้รับความยุติธรรมใดๆเลยหาลี่ได้ยินลู่หวินเฟิงคุยกับแม่นางต่งเซวียนเอ๋อที่เป็นหลานของอาจารย์หงฝูเรื่องที่ไปแย่งเม็ดยาจีจู้จากหาลี่มานั่นแหละครับหาลี่บินมาที่สวนยาป่ายเพื่อรับภารกิจดูแลสวนยาที่นี่ได้รับการดูแลโดยอาจารย์ลุงมาเขาดูถูกหาลี่ที่เป็นเด็กอาจไม่รู้เรื่องสมุนไพรจึงโดนลองภูมิหาลี่จึงอวดอ้างสรรพคุณยาสมุนไพรที่ที่นี่มีอาจารย์ลุงมาจึงมอบป้ายห้ามบังคับบัญชาสวนยาให้หาลี่ดูแล หาลี่ถามอาจารย์ลุงมาว่าที่นี่มีหินโมราและดอกลิงม่วงเป็นยาอายุวัฒนะ2ชนิดหรือไม่อาจารย์ก็รู้ได้ทันทีว่าหาลี่ต้องการฝึกควบคุมยาจู้จีที่ที่สามารถหายาอายุวัฒนะพวกนี้ได้ไม่ใช่ที่นี่แต่มันคือดินแดนต้องห้ามสีเลือด หาลี่ได้ดูแลสวนยาของอาจารย์ลุงหมามา3 ปีแล้วแม้ว่าเงื่อนไขของเขาจะเข้มงวดแต่ก็มีจิตใจดีมากอาจารย์อาอูมีจิตใจที่เมตตาต่อผู้คนมากยินดีที่จะช่วยเหลือผู้คนเขาสั่งสอนหาลี่หลายอย่างมาก ที่ที่ใกล้สวนยาป่ายมีถ้ำซ่อนอยู่แห่งหนึ่งหาลี่สามารถใช้ขวดสีเขียวขนาดเล็กเพื่อเพาะเลี้ยงยาอายุวัฒนะอย่างลับๆได้ อาศัยความช่วยเหลือจากยาอายุวัฒนะพวกนี้หาลี่ค่อยๆบรรลุการฝึกปรับปรุงลมปราณขั้นสุดท้ายแต่ถ้าอยากไปอีกระดับหนึ่งก็ต้องมียาเม็ดจู้จีแต่ก็ยังขาดวัตถุดิบสำคัญอยู่หลายอย่างที่สามารถพบได้ในดินแดนต้องห้ามสีเลือดที่เปิดเพียงครั้งเดียวในรอบ60 ปีศิษย์พี่เซี่ยงน่าจะรู้คำตอบ ศิษย์พี่เสี่ยงเล่าให้ฟังว่าขอแค่ยินยอมที่จะเข้าร่วมทดสอบในดินแดนต้องห้ามจบเรื่องแล้วก็สามารถได้รับยาเม็ดจู้จี1เม็ดแต่จะต้องมีชีวิตอยู่รอดให้ได้นะ ดินแดนต้องห้ามสีเลือดครั้งหนึ่งเคยเป็นดินแดนอันล้ำค่าที่มีพลังวิญญาณมากมายอุดมไปด้วยหญ้าวิญญาณอันล้ำค่านานาชนิดแต่ผู้คนได้เข้าไปเก็บบ่อยเกินไปทำให้พวกมันเริ่มหายากมากขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายหลายสำนักก็ต้องเข่นฆ่ากันเพื่อแย่งหญ้าสักหนึ่งต้นการต่อสู้นี้กินเวลา100ปีจากแผ่นดินที่เคยบริสุทธิ์ก็กลายเป็นแผ่นดินสีเลือดเกือบจะคุกคามอนาคตของโลกผู้บำเพ็ญทั้ง7สำนักจึงดำเนินแผนร่วมกันได้เพิ่มการควบคุมที่แข็งแกร่งให้กับดินแดนต้องห้ามสีเลือดแห่งนี้ทุก60ปีจะมีเวลาเปิดเพียงแค่5วันมีเพียงผู้ที่ฝึกลมปราณเท่านั้นที่จะเข้าไปได้200 ปีต่อมาฮารี่ไม่มีทางเลือกอื่นเขาไม่สามารถรออีก60ปีข้างหน้าได้ฮารี่มีเวลาเตรียมตัวภายใน6เดือนนี้เลื่อนขั้นความสามารถของตัวเองแล้วตอนนี้ก็จบลง